สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดียามเช้าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะนำเสนอ เจ้เจี๊ยก ซื้อจนได้ค่ะ นี่ อีหลาน้อยมาอีหลาน้อยบ่มีรถขับเนาะ เจ้เจี๊ยกก็เลย พาลูกไปซื้อนะคะ นี่ค่ะ พอให้ลูกขับ พาไปตลาดนะคะ เพิ่นกลับไปสารคามแล้วก็ จอดไว้เนาะ เพราะว่าเจ้เจี๊ยกขับบ่เป็นนะคะ นี่ค่ะ เพิ่นมักแบบนี้เพิ่นว่า ของเก่าเพิ่นก็เป็นแบบนี้เนาะที่เพิ่นเอาไปขับไปโรงเรียนนะคะเพิ่นก็ขับเป็นอันเดียวเพิ่นนะ ก็เอาแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ ข้างนี้ นี่ค่ะ นำเสนอเนาะ เจ้เจี๊ยกบ่อยากซื้อดอกค่ะ เพราะว่ามัน บ่ได้จำเป็นปานใดเจ้เจี๊ยกว่าเจ้เจี๊ยก ก็จำเป็นอยู่ดอกเนาะแต่ว่าเฮาขับบ่เป็นเฮาก็บ่อยากได้ก็แบบว่า ลูกก็บ่ได้มาอยู่นำเฮาขับมื้อซุมื้อนะคะ เนาะแต่ว่าเพิ่นอยากได้ก็ซื้อให้เพิ่นซะ วันนี้ก็สิพาไปเบิ่ง ผักนิดๆหน่อยๆเนาะพอได้ลงคลิปค่ะ นี่ค่ะ ข้างหลังเพิ่นเนาะ นี่ คันน้อยๆนะคะเนาะ คันน้อยๆบ่ได้คันใหญ่คือเขาซื้อหรอกค่ะ บ่มีเงินซื้อดอกคันใหญ่ๆเนาะ นี่ ข้างนี้ เหมาะสำหรับอีหลาน้อยนั่นล่ะ ไปเบิ่งผักค่ะบัดนี้ เบิ่งข้างห้วยที่เจ๊เจี๊ยกเคยปลูก อันนั้นบักอืดนะคะนี่ปลูกฟักทองปีกายเนาะเจ้เจี๊ยก บ่ได้ทำความสะอาดเลยค่ะรกแต่ว่าพวกบวบนี่เพิ่นเกิดเองเด้อค่ะนี่ เนาะ เดี๋ยวให้ว่างก่อนจั่งสิมาเฮ็ด นี่ค่ะ เป็นคลองเนาะ ฝั่งนั้นเพิ่นปลูก กล้วยไว้อยู่ริมห้วยนะคะ เนาะ นี่ค่ะ ก็เป็นบวบนะคะ เป็นบวบเป็นเพิ่นเกิดเอง นี่กระเจี๊ยบเจ๊เจี๊ยกค่ะ กระเจี๊ยบนี่ก็เกิดเองคือกันนี่เอาไว้ถ้าพอดีละทำพันธุ์ไปเลยเนาะ เป็นอันนี้แล้วก็ปลูกไปเลย เพราะว่าเอาไว้เที่ยวก่อนน่ะหนูกินหมดเนาะ บวบนี่เพิ่นก็มีหน่วยเด้อค่ะ หน่วยเพิ่นก็ใหญ่ นี่ค่ะ ใหญ่เนาะนี่เป็นหน่วยใหญ่น่ะเป็นหน่วยเลย หลายอยู่เจ๊เจี๊ยกเห็นหน่วยเพิ่นหลายเนาะหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ ในต้นไม้ก็มี นี่ค่ะ นี่ค่ะ อ้วนแล้วเนาะนี่เนาะ เป็นแก่ไปแล้วนี่ กระเจี๊ยบนี่ เจี๊ยบ นี่ค่ะ คลอง ฮกค่ะ ต้นกระเจี๊ยบ เถาวัลย์เพิ่นหลาย อยู่ในบวบอยู่ข้างๆ ทั้งห้วยนั่นก็มีหน่วยค่ะ เจ๊เจี๊ยกก็มักธรรมชาติแบบนี้แหละค่ะ นี่ ให้ชมผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งเจ๊เจี๊ยกสิไปทางพู้น ไปทางหน้าพู้นค่ะ ไปทางหน้าพู้นละ ฮอดไม้สองอันพู้น เอ้ย เลยไปอีกเนาะ นี่ค่ะ ปลูกไว้แล้วก็บ่ได้ถอนหญ้าออก บัดนี้ก็เจ๊เจี๊ยกสองจิตสองใจนะคะ เพราะว่าปลูกมาแล้วฝนตกมาเนาะ ว่าแต่ฝนสิเบิดนะคะ บัดนี้เพิ่นเกิดได้ กำลังสิเกิดนะคะ น้ำก็มาท่วมเนาะ เจ๊เจี๊ยกก็เลยทำใจว่าเอาใหม่จั่งซี้นะคะ บัดนี้เพิ่นใหญ่แล้วค่ะนี่ แต่ว่าบ่ได้งามแฮงเนาะ เพราะว่าบ่ได้ถอนหญ้าออกให้เพิ่น แล้วก็แต่ว่าเพิ่นก็ส่ำนี้นั่นก็สิขายได้เนาะ นี่ นี่ค่ะ ก็มีหญ้า มีหญ้าไปนำ นี่ค่ะ แปลงนี่ แปลงนี่เนาะ นี่ค่ะ เจ๊เจี๊ยกก็ทำทางหน้านะ กำลังสิถอนหญ้าออกเนาะ บัดนี้ว่าสิเตรียมปลูกผักอื่นนะคะ เพราะว่าเตรียมไว้ถ้าหน้าหนาวเนาะ เจ๊เจี๊ยกก็หยุดทำนะคะ เพราะว่าฝนมาท่วมเนาะ นี่ค่ะ หญ้า ทั้งหญ้าทั้งผักบุ้ง แต่ว่าเจ๊เจี๊ยกก็บ่ได้หวังว่าสิได้ขายดอกค่ะ ว่าถ้าแม่นว่าเพิ่นใหญ่ เพิ่นพอขาย เก็บขาย เจ๊เจี๊ยกก็สิขายค่ะ แต่ว่าส่ำนี้ก็ขายได้อยู่เนาะนี่เนาะ นี่ขายได้ค่ะ บัดนี้เจ๊เจี๊ยกพาอีหล่าน้อยไปซื้อรถมื้อวานนี่ค่ะ มื้อวาน มื้อก่อนนี่เนาะ มื้อก่อน บัดนี้เจ๊เจี๊ยกกลับมานะคะ แปลงนี่นะปลูกก่อนเนาะ นี่ค่ะ แปลงนี่นะปลูกก่อนกับแปลงไปทางหน้านะคะ ที่จริงนะแปลงนี่งามค่ะ งาม งามแล้วก็อ้วน ต้นอ้วนพร้อมเลยค่ะ บาดนี้งัวเข้ามานะคะ อันนี้เอาบ่ได้เด้อค่ะนี่ งัวกัดปลายเพิ่นหมดเนาะ กัดกินนะคะ งัวเข้ามาเนาะ เจ๊เจี๊ยกบ่ได้อยู่ก็เข้ามา บัดนี้ เพิ่นก็มากิน บ่เข้าข้างนี้ เพิ่นก็เข้าข้างพุ้นนะคะ เพราะว่าเจ้าของเพิ่นบ่ผูกกันเนาะค่ะเนาะ เจ๊เจี๊ยกก็กลับมาแล้วก็ว่า โอ้ย พ่อใหญ่ว่าสิขายของมื้อนี้ ก็สิได้เก็บให้พ่อใหญ่เนาะ เจ๊เจี๊ยกสิเก็บไปให้ไก่ค่ะนี่ นี่ ที่จริงเอาไปกินเจ้าของก็ได้ แต่ว่าไผสิกินหมดเนาะ ก็สิเก็บออก ก็สิปลูกใหม่ เก็บออกแล้วอันใดพอแยกไปขายได้ก็เจ้เจี๊ยกก็สิแยกเอาอยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็สิบ่ได้ดอก เพราะว่าปลายเพิ่นขาดไปเบิดแล้วเนาะ นี่ค่ะ ปลายเพิ่นสิขาดไปแบบนี้เนาะ เพิ่นสิกินแบบนี้นะคะ นี่เจ้เจี๊ยกเก็บกองไว้ เก็บกองไว้เนาะ ข้างทางพุ้น ข้างทางต้นบักฮุ่งเจ้เจี๊ยกน่ะ เจ้เจี๊ยกบ่ได้ปลูกทางเดียวเนาะ ลางเทื่อเจ้เจี๊ยกก็ปลูกแถบนี้ มุมนี้ เจ้เจี๊ยกก็ นาทีไร่หนึ่งเนาะ เจ้เจี๊ยกก็ปลูกไปซุหม่องนะคะ เปลี่ยนหม่องปลูกไปอะเนาะ แต่ว่าบักฮุ่งก็กระรอกกินเบิดบ่ได้ <laughs> หน่วยสุกกะยามมื้อเช้ามาก็มีแต่กระรอกกินเนาะ คันว่าผักบุ้งก็งัวเข้ามาก็กินของเจ้เจี๊ยกเนาะ บางเทื่อเป็นแปลงจั่งซี้นะคะ เตรียมสิเอาขายแล้วจั่งซี้ก็เบิดเนาะ กินของเฮาเบิด เจ้เจี๊ยกสิอดเอาก่อน อดเอาให้ลูก อีหล่าน้อยเพิ่น อีก 2-3 ปีอีหล่าน้อยเรียนจบก็บ่อยู่ดอกค่ะ ไปหาอยู่บ้านเฮาเนาะ อดเอาก่อน นี่ค่ะ สิเอาไปให้ไก่เนาะ เอาไปให้ไก่พ่อใหญ่ ไก่พ่อใหญ่เพิ่นกินดีนะคะ เจ้เจี๊ยกก็มักถอนไปให้กินอยู่ ถอนให้ไก่เจ้เจี๊ยกกิน นี่ ถอนออกไปเลย เจ้เจี๊ยกว่าสิปลูก เตรียมพรวนดินไว้จะปลูกผักนั่นล่ะค่ะ ว่าบอกพ่อใหญ่ว่าสิลองปลูกผักบุ้งเบิ่ง ผักบุ้งใหญ่พอดีกะสิเข้าหนาวพอดี เจ้เจี๊ยกว่าก็สิได้เก็บผักบุ้งขายแล้วก็สิได้ปลูกผักอื่นนะคะ บัดนี้พ่อใหญ่แล้วก็มาหยุดช่วงว่าลูกมาเนาะ พ่อใหญ่เพิ่นก็หยุดขายคือกันนะคะ เพราะว่าเพิ่นว่าลูกเพิ่นมาเพิ่นก็ดีใจเนาะ เพิ่นก็อยากอยู่นำลูกนะคะ เพิ่นก็อยากอยู่นำลูก เพราะว่ามื้อลูกมาน่ะ ลูกก็สิมาพร้อมกันเนาะ ผู้พี่ก็สิมาหาน้องอะค่ะ โอกาสสิได้อยู่นำกันน่ะ มันก็บ่ค่อยมีนะคะเนาะ พ่อก็เลยอยากหยุดนะคะ เพราะว่าอีหล่าน้อยก็สิอยู่นำแม่ ฮอดวันที่ 13 เพิ่นก็เมือสารคามนะคะ เนาะ ก็เลยว่าผู้พี่ก็เฮ็ดงานบ่ได้มีเวลาพอสิมาอยู่นำเฮาหมดอันนั้นนะคะ เพราะว่าเพิ่นขับรถมาหาเฮาก็ไกล เพิ่นว่า บัดนี้ก็ เพิ่นก็ต้องมาก็มาช่วงน้องมานี่ล่ะค่ะ มาพร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะ เพราะว่าทุกเทื่อนั่น ที่วันแม่วันพ่อน่ะ เพิ่นก็สิได้มาอยู่เนาะ แต่ว่าปีนี้เพิ่นบ่ได้มา ก็เลย พ่อก็เลยหยุดอยู่นำลูก หยุดเอาเวลาอยู่นำกันแหน่น่ะค่ะเนาะ ปีหนึ่งก็บ่ได้อยู่นำกัน บ่ได้คุยกัน บ่ได้นั่งคุยกันน่ะค่ะ อีหล่าน้อยเพิ่นก็สามารถมาหาแม่ได้ อีหล่าน้อยก็บ่เคยนั่งรถโดยสารเลยค่ะ เพิ่นเมารถเนาะ ก็มาหาแม่ได้ เก่งอยู่ เจ๊เจี๊ยกว่า นี่ค่ะ แปลงนี่ก็แย่เนาะ นี่ ต้นก็อ้วนอยู่เด้อค่ะ ต้นก็อ้วนอยู่เนาะ เก็บออกให้หมด แล้วสิปลูกผักใหม่ นี่ค่ะ ไก่พ่อใหญ่นี่ค่ะ เจ๊เจี๊ยกสิเอาให้อีกเนาะ กินไปเลย นี่ไก่นี่ ไก่ไม่มีขนนะคะ นี่ มีไข่แล้วเจ้าก็ไปไข่แบบบ่มีฮังให้เนาะ แล้วก็ไข่ก็กินไข่เจ้าของน่ะ ไก่พันธุ์นี่เขาว่า มันสิจิกกินไข่เจ้าของน่ะค่ะเพื่อนๆ นี่ เอามาแล้วก็เอามาพัก เอาตัวผู้มาพักไว้แล้วก็เอาไปขายน่ะค่ะ บาดนี้ก็ตัวแม่เพิ่นก็มีไข่แล้วเพิ่นก็ออกลูกก็เป็นแบบนี้นะคะเนาะ ทั้งๆ ที่เฮาเอาตัวผู้ไว้บ่กี่มื้อเนาะ นี่ ทั้งหมดมีแปดตัวแม่นี่เนาะ แต่ว่างูเหลือมกินไปตัวหนึ่ง เหลืออยู่เจ็ดตัว แต่ว่าอีกตัวหนึ่งเพิ่นออกไปนอกกรงเนาะ ไปย่างนอกกรง ใหญ่แล้วเด้อค่ะ นี่เพิ่นมีไข่ แสดงว่าเพิ่นใหญ่ประมาณนี้บ่ มันไม่มีขนเนาะ กินไข่เจ้าของ แต่ว่ากินผักบุ้งดีแฮง เอากิน งัวกินแล้วก็ให้เจ้ากินนำ เออ งัวก็กินไปส่วนหนึ่ง ไก่ก็กินบัดนี้ เหลือนี่ไก่ก็กิน นี่ นี่ค่ะ กินข้าวเปลือกก็เก่งพ่อใหญ่ว่า นี่ กรงไก่เจ๊เจี๊ยก เจ๊เจี๊ยกเฮ็ดเองเด้อค่ะนี่ เฮ็ดให้ไก่ เฮ็ดพักไก่เนาะ นี่ นี่ข้างนี้ก็แม่น เวลาพ่อใหญ่เอาไก่มานะคะ ลางเทื่อก็เป็น 100 หรือเป็น 50 60 เนาะ แล้วก็เอามาลงนี่ล่ะค่ะ แล้วก็จ้างคนมาเชือดให้อะเนาะ เฮาบ่กล้าเฮ็ดนะคะ เจ๊เจี๊ยกบ่ให้พ่อใหญ่เฮ็ด ก็จ้างเขามาฆ่าให้นะคะเนาะ บัดนี้หลังๆ มาเจ๊เจี๊ยกก็บ่ให้พ่อใหญ่ไปเอามาแบบนั้นล่ะค่ะ ไปเอาอยู่ร้านเลยนะเนาะ เพราะว่าเอาอยู่ร้านมาเลยก็ดีนะคะ นี่ค่ะ ก็จบอยู่กับไก่บ่มีขนนี่แหละเนาะ นี่ นี่ ไหนมาเข้ากล้องก่อน พวกแกน่ะ นี่ ไก่เจ๊เจี๊ยก ว่าสิเซาเลี้ยง เพราะว่าคันแม่นว่าพ่อใหญ่บ่อันนั้นก็สิได้ออกลูกหลายนะคะ เจ๊เจี๊ยก เลี้ยงแล้วก็ย้านอด ย้านอยาก ย้านอันนี้เนาะ บ่อยากเลี้ยง นี่ จบอยู่กับไก่นี่ล่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อ เพื่อนๆ เอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ